มาเฮ็ดข้าวให้หมาอีกแล้วคือเก่าล่ะพี่น้อง วันนี้มีไก่ทอดนะ วันนี้เมนูของหมามีไก่ทอดนะจ๊ะ ชีวิตของคุณยายเลี้ยงหมา นี่ซ้ำนี่พี่น้อง ทำกับข้าว ให้คน แล้วก็ทำกับข้าวให้หมา <laughs> บ่ได้ฮักดอกหมาน่ะไผสิไปฮักเนาะโอ้ แค่บ่ให้กินกระดูกก็ซื้อ บ่ให้ออกนอกบ้านซื่อได้สิเปื้อน <laughs> คันเปื้อนก็ลำบากยายอีกคันเลอะนั่นยายก็ลำบากอีกอาบน้ำอาบท่าให้กันอีก สิล่ะให้มันอยู่แต่ในบ้านซั่นละดีแล้ว เราเลี้ยงระบบปิดเนาะ เราไม่ได้เลี้ยงระบบเปิด <sighs> ชีวิตคุณยายเลี้ยงหมาก็วนเวียนอยู่แค่นี้แหละทุกคนเอ้ย ทำข้าวให้คนทำข้าวให้หมา หมาเนี่ยบ่ได้ฮักหรอกแต่ว่าสำคัญเด้ คนบ่ทันได้กินข้าวก็แล้วแต่แต่ว่าหมาของป้าอ้วนต้องได้กินข้าวก่อน ถ้ามันฮ้องเงืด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 นี่เอาแล้วเรียบ ยายเพิ่นอยู่บ่ได้แล้วบัดนี้ ใจคอบ่ดีแล้ว โอ้ยหมาหมาเฮาหิวข้าวแล้วว่าเพิ่นว่าเด้เพิ่นว่า เอาข้าวให้หมากินก่อนก็ เฮ็ดกับข้าวคนค่าอยู่กะเออ หมาฮ้องบ่ได้ดอกบ่ได้ฮักดอก ไม่ได้รักเลย ไม่ได้รักมากเลย <laughs> เห็นปะ เนื้อไก่เน้นๆเลยนะจ๊ะ ไม่ได้รักหรอก สิล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตเฮาเลี้ยงเขาแล้วเฮาก็ต้องดูแลเขา บ่แม่นว่าเลี้ยงแล้วปล่อยให้อดอดอยากอยากอยู่ข้างนอกบ้าน กะซั้นก็อย่าเลี้ยงซะ แม่นบ่หมู่เจ้าว่า นี่ กินก็มีแต่ไก่เห็นบ่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมีแต่เนื้อไก่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาเกิดมาแล้วเนาะเฮาจะสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเกิดมาแล้วก็ต้องดูแลกันไปล่ะพี่น้อง สิให้ไปถิ่มทางใดล่ะเขาเกิดอยู่ในบ้านเฮา ใจบ่หลายพ่อขนาดนั้น ก็เลี้ยงกันไปเบิดสุดนี่แล้วก็จบกันเด้อผู้ใดก็ได้ ผู้ใดเอามาก็เลี้ยงเองเนาะพี่น้องเนาะ เราจะไปแล้ว เราจะไปลอยลมแล้วเราจะไปหา หาเที่ยวเราแล้ว เราไม่มานั่งเฝ้าหมาแล้วนะ เราก็จะไปหาเล่นบ้านนั่นบ้านนี่เนาะ หาเฮ็ดโคงเฮ็ดคลิปเฮาแล้วบัด แม่นบ่พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมา ทักทายตอนเฮ็ดกับข้าวให้หมา ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะทุกคน